เอาละครับผมอยู่ด้วยกันต่อนะครับใน Channel V Thailand I AM SIAM ครับและวันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะฮะเป็นศิลปินหนุ่มนะครับผมที่เรียกว่าอยู่บนถนนสายของเสียงเพลงนี้เนี่ยนะฮะมาครบ สิบ ปีเต็มพอดีฮะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมาพูดคุยกับเขาเลยและที่สำคัญผมขอบอกว่าเขามีของขวัญพิเศษด้วยในโอกาสครบรอบ สิบ ปีนี้มอบให้กับแฟนเพลงของเขาไอซ์ ศรัณยูวินัยพานิชครับผมสวัสดีครับเน่ เนี่ย แฟนคลับมาให้กำลังใจพี่ต้องให้กำลังใจกันพิเศษหน่อยนะฮะวันนี้เพราะว่าทราบว่าไม่สบาย อืมวันนี้ต้องใบ้กันนิดนึงเอาภาษาอะไรกันเจ็บคอใช่ไหมครับโอ้ แล้วอย่างนี้จะร้องเพลงได้เหรอครับผม
<laughs> พี่พูดได้พูดได้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อ้าวพิธีกรพูดไม่ได้แล้วตอนนี้
<laughs> สลับกัน
ครับผมพูดได้อยู่ครับได้ขอบคุณมากครับพี่
พูดได้อยู่นะ หายไวๆนะครับ โอ้นะไม่สบายแต่ว่าวันนี้นะฮะยังมาเจอเจอในรายการของเราเพราะนั้นอย่างที่บอกนะส่งกำลังใจส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาเยอะๆคนมันรักไอซ์จุดจุดจุดนี้นะครับผมรักขนาดไหนนี่
ครับผม คนมันรักขโมยไออ๋อรักอ๋อคนละรัก
คนมันรัก รัก เอ อนะรักขนาดไหนชื่นชอบขนาดไหนมีอะไรอยากจะบอกส่งกำลังใจกันมา
ครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะครับอย่างที่บอกนะนาฬิกาสวอสองเรือนรออยู่ในวันศุกร์นะจ๊ะโอเคเริ่มต้นเลยนี่
ครับผม
วันนี้ณตอนนี้เวลานี้ครบสิบ
ครับ
ปีพอดีของไอซ์ ศรัณยูหนึ่งศิลปินนะฮะที่มีเพลงมาเยอะแยะมากมายหลายต่อหลาย
ครับผม
album แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยไอซ์เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นผู้ชนะของ First Stage Show
ใช่ประกวด First Stage Show ครับ
อ่า
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ใช่ไหมครับสี่สิบหกต้องต้องพกเลยนะ
ใช่สี่สิบหกใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเพลงแรกออกมาที่โอ้โหทุกคนรู้จักดังเปรี้ยงป้างคนมันรัก
ใช่ ครับคนมันรัก
นั่นเอง
ครับ
ย้อนกลับไปถามนิดนึงนะครับความรู้สึกในตอนนั้นเนี่ยเออสิบปีเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ครับ ตื่นเต้นมากคือจริงๆสิบปีเนี่ยคือสิบปีตั้งแต่เริ่มประกวด
อืม
First Stage Show ใช่ไหม
ครับ
คือมันยังจำบรรยากาศทุกอย่างได้หมดเลยพี่เอกตอนนั้นเหมือนแบบ
อืม
เราก็มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาประกวดร้องเพลงแบบมันก็มีความนอกจากจะแบบตื่นเต้นมันก็ยังมีความตื่นตระหนกแสงสีอะไรเงี้ย
ครับ อืม ทุกอย่างใหม่สำหรับเรา
ใช่คือแบบถ้าแบบมาประกวดร้องเพลงแล้วเป็นเด็กกรุงเทพมาเขายังเจอไอ้แบบแสงสีอะไรเงี้ยเขายังเข้าใจแต่เราแบบเหมือนแบบมันไม่เคยเห็นเลยอยู่ดีๆแบบมีไฟมีอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างแล้วก็
เออ อืม
ยังจำวันนั้นได้ที่แบบเขาประกาศว่าเป็นเราแล้วเรายังตกใจอยู่ว่าแบบเฮ้ยใช่เราจริงหรือเปล่าเขาประกาศผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มันก็เดินทางมาเรื่อยๆจนแบบได้มาออกเพลงแรกคนมันรักในปีในปีถัดมาอะไรเงี้ยก็
อ่า ครับ อืม ครับ ครับผม
ดีใจครับตอนนี้ก็ถึงตอนนี้อะไร
เนาะ อ่านะฮะเป็นประสบการณ์ที่แน่นอนผมเชื่อว่าไม่มีวันลืม
ไม่ลืมไม่ลืม
จดจำไปตลอดอ่ากับ่ความรู้สึกในตอนนั้นแต่แน่นอนครับหลังจากนั้นนะครับไอซ์ก็ไม่ได้มีแค่เพลงเดียวเพลงช้าเพลงเร็ว
ใช ครับผม ครับผม
album ของตัวเอง album พิเศษ
ครับ ใช่บางทีเขาไม่ให้ร้องก็ขอไปร้องกับเขา
ก็ไปขอร้องกับเขา
ใช่
ม
ขอทำไม
ก็เสียงดีไงใช่ไหมโอ้จริงๆนะเป็นหนึ่งคนที่แบบโอ้โหเวลาร้องเพลงนี่แบบและยิ่งเวลาแบบโชว์คอนเสิร์ตอันนี้ผมขอบอกบางทีแบบใช่ไหมผมไปเป็นพิธีกร
ครับ อ๋อ ครับพี่เอก ใช
ไอซ์เป็น่ ศิลปินในในอีเวนต์เนี่ยนะฮะ <laughs> โอ้โหเป็นนี่ว่าเป็น
ขายงานคู่ก็ได้จริงๆเออจริง
entertainer ที่แบบสุดยอดมากๆจริงๆนะ
ครับ
เออสร้างเสียงหัวเราะคือไม่ได้แค่ร้องเพลงอย่างเดียวมีมุกฮาตลอด
ใช่ ก็ขายหน้าตาดีไม่ได้
เนี่ยแหละ อะไรนะโอ้ขายหน้าตาดีไม่ได้ไม่เชื่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมีงานละครด้วย
<laughs> ขายหน้าตาดีไม่ได้ขาย ครับ เออเคยเล่นละครด้วยแต่เป็นตัวร้ายนะ
เออ <laughs> เอาหนัก
ครับผม
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือประสบการณ์ที่มันเยอะมากๆของไอซ์ให้ไอซ์พูดถึง
ใช่ ครับผม
เนี่ยเส้นทางสิบปีเนี่ยของเราจนกระทั่งในวันนี้เนี่ยนะครับประสบการณ์การทำงานความรู้สึกที่เราได้รับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆตั้งแต่เริ่มต้นเป็นนักร้องแล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่นละครเหมือนที่พี่เอกบอกได้เป็นดีเจด้วยได้
อืม ครับ อ่า
ได้ทำในหลายๆอย่างที่ที่แบบ ใฝ่ฝันอยากจะทำเพราะว่าคือจริงๆฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะเป็นนักร้องมากตั้งแต่ตอนเด็กทีนี้มันเหมือนแบบมันเกินจุดที่ฝันมาเยอะ
อืม อืม ครับ
เราก็ทุกวันนี้ทำงานมันเหมือนแบบเราได้ทำงานในสิ่งที่เรามีความสุขอะ
อืม
คือโชคดีที่คือบางคนแบบทำงานแล้วอาจจะแบบชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่ตัวเองทำก็ไม่รู้แต่เราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมาตลอด
อืมอืม แล้วก็มีมันเป็นความสุขเนาะ
ใช่มันมีความสุข คือแบบไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามแค่ได้เราแบบแค่ได้ร้องเพลงเงี้ยก็มีความสุขแล้ว
อืม อืม
แล้วก็พอมันเดินทางมาถึง สิบ ปี แล้วก็พอพี่ๆเขาบอกเราเฮ้ยไอซ์ปีนี้ครบ สิบ ปีแล้วนะ จะแบบทำรวมฮิต
ฮะ
album แล้วก็แบบ celebration กันนะอะไรเงี้ย
ครับ
ก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันเร็วจังเลยอ่ะแบบแล้วก็รู้สึกดีใจจริงๆที่แบบยังอยู่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าพอ
อืม
สิบ ปีปุ๊บก็เอา album มาวางกันก็แบบเออก็เพื่อนๆหลายๆคนที่เรารู้จักก็
อืม
แยกย้ายกันไปอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออเราก็ยังคงพยายามปั้นหน้าเด็กหากินกันต่อไปอะไรเงี้ย
แยกกันไป นะนะครับก็เรียกว่าเพราะเราทำอย่างมีความสุขตั้งใจทุ่มเทในทุกงานที่เราทำใช่ไหมครับอ่าเราเลยยังคงได้ยินเพลงของไอซ์มา
<laughs> ใช่ ครับผม ครับพี่เอก ครับ สาธุครับ
นี่จนกระทั่งถึงณทุกวันนี้แต่แน่นอนนะครับไอซ์บอกว่าทำในสิ่งที่รักเรามีความสุขแน่นอน มันก็ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างละอุปสรรคมันต้องมีบ้างทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ่นะ
มีพี่เอกมี ใช ใช่แน่นอนครับผม
เออแล้วถ้าเวลาไอซ์เจอปัญหา เจออุปสรรค
คือไอตอนเจอปัญหาอะไรเนี่ยมันแล้วแต่ช่วงอายุนะพี่เอกใช่ไหมจริงๆเราก็รู้จักกันมานาน
วิธีคิดของเรา อ๋อ อย่างตอนนี้สามสิบสองแล้วเป็นไงบ้างครับผม
เออ
<laughs> ช่วงอายุเนี่ยตอนนี้
คือไม่สบายคิดไม่ทันจะแก้ไงดีอายอมรับก็ได้ว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงแค่เกือบเกือบไม่ถึง
<laughs> ยอมรับก็ได้ เออ อย่างตอนนี้ยี่สิบสองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอ่า
อ่าตอนนี้ยี่สิบสองก็ คือตอนนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากเพราะว่าก็ได้ปรมาจารย์ที่อายุมากกว่าหกปี <laughs> ใช่ก็คือพอโตขึ้นอะมุมมองมันก็เปลี่ยนพี่เอกคือสมัยก่อนเวลาเรามีปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะมองมันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่พอเราโตขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองว่าเอ้ยมันเป็นแค่เรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องแก้กันไป
ครับ <laughs> เรียกปรมาจารย์เลยเหรอ อ่า อืม อืม ครับ
แต่ว่าในจุดจุดหนึ่งแล้วชีวิตเราสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือการที่เราได้ร้องเพลง
อืม
และเราโชคดีที่เราได้ทำสิ่งที่เรามีความสุขเป็นอาชีพแล้วก็
ครับ
มีแบบอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเราเองได้ด้วยเพราะฉะนั้น
อ่าเลี้ยงดูครอบครัวด้วยใช่ไหม
ใช่อย่างนั้นใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าต่อให้มันเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
สิ่งดีที่มันเกิดขึ้นคือเรากำลังมีปัญหาบนความชอบของตัวเองอ่า
มันเลยเป็น happy problem
ใช่ happy แบลบนี่แหละพี่ใช่ <laughs> ใช่ happy แบลบนะครับเพราะแบบ <laughs> เราก็ happy ไป
เห็นไหมนะ ก็แบบหาไม่สบายก็ยังหา
ครับ ใช่ แต่เริ่มเถียงไม่ทันนะปกติจะแบบ <laughs> ครับ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวแบบย้อนอ่าระลึกถึง album ของไอซ์เนี่ยซึ่งมีเยอะมากเนี่ยนะครับ
ใช่ เราใช้คำว่าระลึกนะพี่
ระลึกครับระลึกอ่ามันสิบปีนะ
อ่าอ่าได้ได้พี่พี่
เออเลยนะ ว่าแบบแต่ละ album เอาแบบเล็กๆน้อยๆทบทวนความจำอ่าเรื่องของเพลงเรื่องของความรู้สึกในตอนนั้นอย่าง
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยครับผม
album แรกแน่นอนไอซ์ ศรัณยูเลย
album แรกเป็น First Stage Project Album ใช่คนมันรักคนมันรัก
เอา First Stage Project ก่อน album ก่อน อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นเพราะว่ารวมกันหลายคนแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยคือตอนตั้งแต่ประกวด
รวมกัน หลายคนอืม
First Stage เราได้เป็น Champ of the Month เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าหนึ่งคนจะได้มีหนึ่งเพลงแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเพลงนั้นมันจะเป็นเพลงโปรโมทล่ะ
ครับ อืม อ๋อเออเออเออ
เข้าใจไหมทีนี้ก็ มันแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรบอกว่าเฮ้ยเพลงนั้นจะเป็นเพลงโปรโมทแต่ผลปรากฏก็คือแบบพอเราร้องไปแล้วก็พี่พี่กฤษศรีภูมิเศรษฐ์ตอนนั้นเอาเพลงเราไปเปิดเราจำได้ครั้งแรกในวิทยุก็พอพี่กฤษเปิดปุ๊บเนี่ยรายการคนอวดผีก็ติดต่อมา
ครับ อืม อืม
<laughs> ไม่เกี่ยวผมพูดไปเรื่อยไม่มี
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
แค่นึกขึ้นได้อ๋อพี่เขาทำคนอวดผีอ๋อก็
อ๋อ เออ มันลิงก์กันนะเออเออ
ใช่หลังจากนั้นก็พี่โจอัครพลอันนี้จะเรื่องจริงพี่โจก็บอกเออชอบเพลงนี้ก็เลยเออเอามาเปิดก็เลยกลายเป็นว่า
หลายคนที่แบบมาเพราะดีเจเขาเป็นคนฟังเพลงอยู่แล้วอะ
ได้เปิด นี่เราก็จะบอกว่าคนมันรักเนี่ย Channel V นะขอบคุณมากๆ
ทำไมครับ
ตอนนั้นเนี่ยเพลงนี้ไม่ได้เปิดสามห้าเจ็ดเก้านะคือไม่ได้เปิดฟรีทีวีเพราะว่ามันเป็นเวทีประกวดแบบอินดี้หน่อย
อ๋อ อ่าใช่ใช่ first stage first stage
เล็กๆ หน่อย ก็มีเดียหลักของเราเลยจริงๆเนี่ยคือ Channel V Thailand
อื ม
รักมากนะจะบอกให้เออ
เอออ่ะนะเอาจริงๆเพราะว่าเอ่อถือว่าพอเพลงออกมา
ครับ
ท่าเต้นใช่ไหมมิวสิกวิดีโอเออหลายๆคนเนี่ยนะครับชอบกันมากเลย
ท่าเต้น ขอบคุณมากครับ
นะอ่ะจนกระทั่งมาถึงแบบคนใจง่าย
คนใจง่ายคนหรือเปล่า
มีไหมเนี่ยคนหรือเปล่าเออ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 น่าจะเฮ้ยไอ้น่าจะทำนะเพลง
ไม่มี อันนั้นถามตัวเอง ใช่ ใช่
คนใช่คนหรือเปล่า
ไม่พอสักพักหนึ่งไอออก album ไอก็ยืนหน้ากระจกแล้วถามตัวเองเฮ้ยคนหรือเปล่า
นะกลับมาได้ไหม
ใช่กลับมาได้ไหม
อันนี้จาก album ไอซ์ ศรัณยูเลย
อันนี้จากไอซ์อันนี้เป็นเพลงประกอบละครด้วยตอนนั้นที่ไปเล่นที่ไปเล่นเป็นคนดีเพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่าเล่นเป็นตัวร้ายไม่ตอนเขาติดต่อมาเขาบอกพี่มอสเป็นตัวโกงแล้วเราเป็นคนดีใช่
อืม อ๋อ อืม อืม จริงว่า
แต่ว่าแบบบทคนดีเราก็งงเอ๊ะทำไมเราต้องตบหัวพี่มอสด้วยเราก็งง
เฮ้ยคนดียังไง
ใช่คนดียังไงใช่
เอออืมสรุปคนร้าย
สรุปเออครับพี่
อ่าแล้วก็มี Party on Ice
ใช่ Party on Ice ก็มีอย่าอย่าเล่นตัว
อย่าเล่นตัว
ใช่
นี่มีเพลงช้าเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อกับชมพู่อารยา
คิดไม่ซื่อ อ่า
ดีใจมากเป็นเรื่องที่ดีใจมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้
ที่ได้แบบอืม
ที่แบบตอนนั้นเออได้ติดต่อคุณชมพู่มาเล่นก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญญาแล้วนะ
ครับ
<laughs> จริงๆไม่ไม่ชมพู่เขามีงานเยอะตอนนี้
ชมพู่ก่อนบ่ายสิ
เออถ้าทำแบบใจสี่ ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะหลังจากนั้นมี Ice with You
I with you ได้น้องพีคมาเต้นดุมดาดีดาดีดาดีดุม
อื ม อ่ามีมีมีเพลงอะไร ไอซี ยู ใช่ไหมครับ
ไอ ซี ยู แล้วก็คนน่าสงสารเทย่าโรเจอร์
คนน่าสงสาร เอานะโหนี่ประกบกับนางเอกแบบเยอะมากแน่นะนี่คือมี่ภาพของแต่ละ
อ่า แต่ละคนนะเห็นไหม ใช
album ขึ้นด้วยเห็นไหมครับ
ใช่โอ้ยหน้าเหมือนเดิมเลย
เออ Ice Festa
เออใช่ไอเฟสตาพี่ไอเฟสตาก็มีหอม
ใช่ป่ะ อ่า หอม
โอลาลามากกี้มากกี้แล้วก็แพ้แล้วพานน้องแมทพิรณี
อ่า อืม
ใช
นี่ไม่ร้องไม่รู้ด้วย
่ ไม่ลองไม่รู้หนูนา
นะ
ยับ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 ไปดู
เห็นไหมเยอะมากนะครับรักกันนะ
ใช่ ลักนะกับปาวลี
อ่าเป็น featuring
ใช่แล้วก็มี ดับเบิลเลิฟกับน้ำชา
ครับผม
แล้วก็มีอย่าไว้ใจฟาร์มเหงา
โอ้โหเห็นไหมพูด
ใช่
ความฟงฟาร์มเหงา
ฟาร์มเลย
พูดมาแต่ละเพลงเนี่ยทุกคนแบบอ๋อ
ใช่ ใช่
อ๋ออ๋อกันหมดเลย
ถ้าว่าอย่าไว้ใจฟาร์มเหงาเนี่ยต้องไปฟังที่สะพานไฟ
จริงเหรอ
เฉพาะเป็นพิเศษ ครับพี่
อ่า ต่อไปครับมีเป็นอ่าอย่าง first first date นี่คือไม่ได้มีแค่โปรเจกต์แรกเท่านั้นด้วยใช่ไหม
ใช่มีมีโปรเจกต์สองด้วย
โปรเจกต์สองด้วย
ก็มีบอกได้ไหมที่พี่นิ่มสีฟ้าเขียนแล้วก็ไปลองเออ
อ๋อ ใช่ไหมครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายเพลงจริงนะหมอนสองใบกับใจเหงาที่แบบ
ใช่ อันนั้น Sleepless Society โปรเจกต์แรก
อ๋อ Sleepless Society หนึ่งเออใช่ใช่ใช่นะมี
ใช่ใช่
The Celebration Album ยี่สิบห้า ปีนิติพงษ์หอนาค
ใช่พี่ดี้นิติพงศ์ก็ไปร้องใช่
โอ้ย Together Peck of Ice นี่นะ
Peck of Ice ก็มีใช่ Peck of Ice ครับ
ตอนนั้นดังมากๆเออน่ารักน่าเลิฟ
ไม่ต้องรับสา ยเออ อ่าแล้วลืมลืมแล้วเต้นไง <laughs> เพราะผม
นะแล้วก็ Jump and Play
จำมันอันนี้จำไม่ไหวแล้วใช่ครับจำว่าจำเดี๋ยวพื้นชนวีแตก
นะ <laughs> โอ้โห เยอะมากนะ
ใช่ครับ
โอ้
ทำมาหลายอันนะพี่นะ
เคยนับไหมว่าเพลงของเรานี่กี่เพลงละ
อืมน่าจะมีหลายเพลงแบบมีบางเพลงลืมเนื้อไปแล้วนะเพลงที่ไม่ได้ร้องบ่อยๆอย่างเงี้ยบางทีก็มีลืมเนื้อบ้างเหมือนกันเพราะมัน
อืม จริงป่ะครับ อืม
มันหลายเพลงมาก
ก็ปัจจุบันนี้เพลงของไอ้กรมศิลปากรต้องมาศึกษาแล้วนะครับผมว่าแบบจะไปเก็บในพิพิธภัณฑ์อะไรยังไงเยอะมัน
ใช่ขอบคุณมาก ใช่ขอบคุณมาก แต่ยังดีที่เพลงแบบไม่ทันเปิดตอนนั้นวิทยุที่เปียกทำชื่ออะไรนะ
เยอะมากๆ <laughs> ทรานซิสเตอร์
เออไกลมากครับผม
เอาล่ะเนี่ยแหละครับกับประสบการณ์ในการทำงานมานะฮะทุกๆ album สิบปีมีหลายต่อหลายเพลงทั้งเพลงช้าและเพลงเร็ว
ครับ ครับเพลง
จึงพร้อมแล้วที่จะมีการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบปีของเราแน่รายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้างกับ
ใช่ เออ
album พิเศษนี่คือ album พิเศษนี้เลยที่วางอยู่นี้นะครับ
ใช่
ไอสิบปีคนมันรักอ่า
ตอนแรกถ่ายเป็นหน้าเราเลยนะ
อ๋อเป็นถ่ายถ่ายถ่ายเป็นรูปจริงๆ
แล้วก็ใช่ แล้วก็ประชุมกันว่าเฮ้ยอย่าใช้หน้าเราดีกว่า
นี่แม่เดี๋ยวนี้โฟโต้ชงโฟโต้ชม
<laughs> เออโอ้ใช่ใช่ใช่ก็โอเคอยู่
มามาไม่เพื่อให้มันแบบดูแบบเก๋ไก๋นิดนึง
ใช่ก็เลยเออนี่เป็นการ์ตูนคือไหนๆก็ครบรอบสิบปีแล้วก็
อ่า ครับ
ทางบ้านเราเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอยากเก็บใช้ทางบ้านเราเลย <laughs> ใช่แบบไม่เกี่ยวกับบริษัทไม่เกี่ยวกับแฟนเพลง
ทางบ้านของไอซ์
คือทางบ้านเราบอกเอออยากเก็บเป็นแพ็กเกจแบบดูดี
ดูดีหน่อยอืม
เพราะว่าถ้าเป็นซีดีธรรมดาเนี่ยบางทีก็อาจจะแบบเอ้ยมันดูแบบไม่แตกต่าง
ทั่วไปทั่วไป
อ่าก็เลยแบบทำเป็นแพ็กเกจนี้เลยโอ้โหเปิดมาแล้วจะตกใจ
อืม นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
อ่าเป็น
box set
box set
box set ใช่ไหมครับนี
ใช่แล้วก็ถัดไปจะเป็นบล็อกบล็อก
่
<laughs> ไม่
บล็อกบล็อก
ก็เป็น
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เป็นซีดีสองแผ่น ดี วี ดี สองแผ่น
ก็คือ
ใช่
ซีดีเนี่ยทำไมต้องเป็นสองแผ่นมีเพลงแตกต่างกันยังไงสองแผ่นนี้
ใช่เพราะว่าฝั่งนี้เป็น อาร์ อี ฝั่งนี้เป็นมิยุ ใช่
<laughs>
ไม่เกี่ยว
ปรากฏเอาไปเปิดแล้วเป็น
ใช่แล้วมีจริงๆแบบเฮ้ยงงไรผิดเออ
มีจริง มีจริงด้วยอ่ะ เออไอเล่นเอง
ก็ <laughs> อันนี้เป็นเฮ้ย
<laughs>
อันนี้เป็นซีดีครับอันนี้เป็นดี
อ่า
วี ดี
อ้าว
แล้วก็ตรงกลางก็เป็น photobook
อ๋อ
รวบรวมแบบเรื่องราวการท่องเที่ยวของไอซ์เพราะว่าไอซ์เนี่ยเป็นคนชอบท่องเที่ยว
อ๋อ
แล้วก็สถานที่ที่ไปถ่ายทำเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ไอซ์ชอบมากในประเทศไทยคือแบบ
อืม
ว่างไม่ได้ว่างต้องไปพักที่นี่เลยตลอดใช่เพราะว่าได้ดีลดีมากที่นี่
เที่ยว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 ตลอดเลย อืม
ใช
เห็นบ่อกว่าคือแบ่งออกเป็นอะไรเพลงช้า
เพลงช้ากับเพลงเร็ว
เพลงช้ากับเพลงเร็ว
ใช
ที่แบบเป็นเพลงของเราทั้งหมดเลยที่คัดมา
่ ใช่บางทีก็มีเพลงของเพื่อนเพื่อนเอามาใส่ด้วยให้เต็ม album
อุ้ยเพลงของไอซ์คนเดียวนี่ album เต็มไปหมดเลย
อ๋อได้มันครับ
อ่านี่เห็นไหมไหม
ไม่มีมีแต่เพลงเรา
นะครับ ซื้ออะไรยังไงเป็น
ใช่
limited edition ด้วย
Limited Edition ต้องสั่งจองเพราะว่าจะไม่ได้วางขายทั่วไป
อืม ต้องสั่งจอง สั่งจองที่ยังไงครับ
ต้องที่ Imagine หรือไม่ก็ บี ทู เอส ครับผมก็ต้องเข้ามาดูกันว่าแบบวางที่ไหนบ้าง
อืม อืม ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับรายการของเราเคยเข้าไปยุ่งเรื่องราวของโซเชียลของไอซ์มา
อ่า
อ่าแล้วไอซ์มีโพสต์ขึ้นด้วย
ครับ ใช่ที่ ไฮไฟว์ ดอท คอม
<laughs>
พี่
อืม
จริง
ไอ
ไอ ซี คิว
ไอ ซีคิว
ไอ ซีคิว ใครเล่นอยู่ ได้ งงเลย
นะ ที่ อินสตาแกรม ของไอซ์เราเอามาให้ได้ดูกันด้วยตอนนั้นแล้วก็จะมีเสื้อนี่ขออนุญาตขออนุญาต
Instagram ใช่ เสื้อด้วย อันนี้พูดหลายรายการแล้วแต่ก็จะจะยังพูดอยู่ว่าเสื้อเนี่ยเป็น free size พี่เอกไม่ต้องกลัวเฮ้ยพี่เอกใส่ได้หรือเปล่าแค่ซักพี่เอกใส่ได้เลย
จริงอะ
ไม่จริง คุณภาพเสื้อดีมาก ยืดไม่เป็นไรเลยยืดยืดเอ
ยืดยืดไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ว่ายืดไม่ว่าอะไรยังไงเท่าเดิมตัวเท่าเดิม
อไม่เป็นไรเลย ตัวเท่าเดิมคือราคาเท่าเดิมแต่ว่า
ผ้าดีผ้าดี <laughs>
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่าแต่นอกจากจะมีเป็น box set นี้แล้วนะครับผมอ่ามีจะมีเป็นคอนเสิร์ตด้วยไหมเอ่ย
ครับพี่เอก ครับ คอนเสิร์ตเนี่ย
แน่นอนอ่ะหลายคนอยากอยากอยากเจอละ
คอนเสิร์ตเนี่ยตอนแรกวางไว้ว่าจะเป็นปีนี้ แต่พอคุยกันไปกันมาเนี่ยเพื่อความแบบพิเศษเต็มที่จริงๆ
อืม อืม
ก็จะเลื่อนไปเป็นต้นปีหน้าอ่า
อ๋อ
เพราะว่าคือจริงๆพอนับกันเนี่ยคือเพลงจริงๆที่ออกเนี่ยคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
ก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยมันก็จะครบ สิบ ปีอย่างจริงจังอันนี้เหมือนกำลังจะก้าวเข้า
อ๋อพอดีเป๊ะเลย
สิบ ปี คือ สิบปีไอซ์แต่ว่าเป็น
อ๋อ
สิบ ปีของเพลงคนมันรัก
คนมันรักใน album แรก
อ่าก็จะมีคอนเสิร์ตกันตอนนั้น เพราะว่าคิวศิลปินหลายคนที่เราติดต่อเอ่อพี่ปอยฝ้ายมาลาคำพี่สิริพรอำไพพงษ์
ที่จะมาเป็นแขกรับเชิญ
ใช่เฉลิมพลมาลาคำก็กำลังเอ่อติดคิวอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่า ติดคิวอยู่แต่ละคนนี้แบบคิวยุ่งมากคิวทองคิวทอง
ก็ลองรอติดต่อกันก่อนใช่คิวยุ่งมาก ล่าสุดก็เอ
อ่า
อไม่ได้มา
แล้วเราจะคอยดูนะว่าต้นปีหน้าจะมีใครมาได้
ครับผม ใช่คือ กลับไปไม่มี album แล้วนะ
<laughs>
คือดูกันอยู่ทั้งชั้นเลย <laughs> ใช่
เออ
ครับผม
เอาเอาเป็นว่าทุกอย่างไม่ว่าจะทำมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง
ได้ ครับ
สิบ ปีทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็เนี่ย
ครับผม ครับผม
box set album
ครับผม
เพื่อทุกๆคนโดยเฉพาะแฟนเพลงทุกๆคนโดยเฉพาะเลยที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าไอซ์ยังไม่ไปไหน
ครับผม ครับพี่เอก ครับผม ยังไม่ไป
นะนะฮะ
ใช่
ไหวไหมไหวไหมร้องเพลงวันนี้สักหนึ่งเพลง
โอ้ยสบายเสียงสูงเลยสบา
<laughs> สบายมากนะ
ย ใช่สบายมาก
อ่านะครับผมก็เดี๋ยวจะเลือกเพลงร้องยากๆนะครับผม
ครับ ได้
เสียงแบบเล่นต่างๆ
<laughs> คิดว่าเราดวงเดือนอ่ะโอเค
<laughs> ไหนลองดิลองลองลอง
โอ้โอละเนาะเออ <laughs> มีมี
เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวปกติศิลปินมาเราต้องให้ request เพลงที่อยากชมเนี่ยวันนี้
ได้พี่
ไอซ์มาก็จะให้ request เหมือนกันแต่เนื่องจาก
ได้
สิบ ปีและมีเพลงเยอะมากจริงๆขอเป็นพิเศษนิดนึงว่าให้ไอซ์ request เพลงของตัวเองที่เอาแบบเป็นเพลงที่เรารักมากเออแบบ
เพลงนี้เปิดครั้งแรกที่
เป็นหนึ่งในใจเลย
Channel V Thailand อ่า
เพลงนี้เปิดครั้งแรกที่ Channel V Thailand
ใช่นั่นคือรักสลายดอกไฟบานเจ้า
อะไรนะเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ไม่มี รักสลายดอกไฟบาน ไม่มีงงเลยงงงงขอใจแลกเบอร์โทรรู้จักว่าขอใจแลกเบอร์โทรไม่มีงงงง ไม่เอาเพลงไอ้ดีกว่า
ผมเชื่อแล้วที่คุณติดต่อไปเมื่อกี้หลายคนผมเชื่อจริง
จริงๆจริงๆก็เพลงคนมันรักเอ
ว่าคุณติดต่อไปจริงๆ คนมันรัก
อคนมันรักของไอ้ request เพลงนี้พี่
request เพลงนี้ใช่ไหม งั้นเราไม่เปิดเปิดเพลงอื่น
เฮ้ยพี่งั้นขอใจแลกเบอร์โทร
<laughs> คนมันรักไปดูกันไอซ์ ศรัณยูแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันกับการร้องสดๆในรายการของเราครับผม
Yeah, yeah. No, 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 no. หากหัวใจเป็นเหมือน balloon ก็คงลอยต่ำ ต่ำลงมาจนร่วงจนหล่นกระทบพื้นดิน ถึงแม้จะคอยเคี่ยวเข็น ก็เห็นจะไปไม่ไหว ต้องเสริมเติมลมกันใหม่ให้ใช้ได้อย่างเดิม หากหัวใจเป็นเหมือน balloon ก็คงลอยต่ำ แต่ในใจมันโน้มมันนำให้ค้นหาเธอ ทิ้งไว้ให้กองกับพื้น ทั้งชื้นทั้งเย็นและร้อน สงสาร balloon ลมอ่อนไม่ช้าก็ผุพัง สูบลมมันเข้าไปให้พองออก หัวใจเจอกับเธอก็พองออก มันคงจะลอยสู่ฟ้าไกลๆเหมือนไป กับ balloon ร้องเพลงล็อกครับพี่
นี่ อะไรนะโอ้โห
เพลงล็อกเพลงล็อก
เพลงล็อกอ่ะนี่ ไม่จริงๆจะบอกว่าพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยคือหนึ่งในความพิเศษที่อยู่ใน album ไอซ์สิบปีคนมันรั่กด้วย
ใช เป็น single พิเศษใน album ครับ
balloon
balloon พินสุดา
โอ้ หลายๆ โอ้โหนะ
ใครรู้จักนี่แบบเฮ้ยเออใช่
ไม่ที่แบบพี่ใครหรอ
ใช่ เออ balloon เออ เน็ตไอดอลเน็ตไอดอลอ่าครับผม
นะซึ่งหลายๆคนนี่แบบ
ครับผม
ได้รู้จักเคยรู้จักเพลงนี้อยู่แล้วด้วย
ครับผมเป็นเพลงเก่าของพี่เบิร์ดครับผม
ใช่
แล้วก็เอามา cover ใหม่
เอามา cover ใหม่นะฮะกับ balloon แล้วก็มี
ใช่ครับผม
ใจไม่ร้าย
ใจไม่ร้ายทำไม่ลง
ใจไม่ร้ายทำให้ลงด้วยนะครับ
ที่เล่นกับน้องมิ้นณัฐวรา
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ใน album ชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อยู่ด้วยครับพี่ครับ
อ่านะครับโอเคเอาเดี๋ยวนิดนึง
ได้ครับ
ไหนๆเนี่ยวันนี้หัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเราคนมันรักไอซ์จุดๆๆมีส่งเอส
ได้ครับ บอกให้แม่ส่งเข้ามามีส่งมาไหมชื่อชื่อปุ้ยอะแม่ชื่อปุ้ยอ๋อไม่มี
เอ็มเอสเข้ามา ไม่มี แม่ชื่อปุ้ยด้วยสวัสดีแม่ปุ้ย
สวัสดีแม่ปุ้ยเด็กๆใครพูดไม่ได้เลยนะซึ่งงงว่าพูดทำไมแค่แบบปุ้ยปุ้ยแบบโหโกรธมากปุ้ยปุ้ยตอนนี้พูดชื่อแม่แม่เราชื่อปุ้ยเออขอบคุณครับ
เอ อแล้วใครมาร้องไม่ได้นะเด็กๆน้องสาวชอบเต้นเพลงพี่ไอซ์มากๆค่ะ
ครับ ใช่แล้วน้องไม่ชอบเหรอครับอ๋อชอบ
<laughs> ชอบกันรักที่พี่ไอซ์เป็นตัวของตัวเองดูเป็นธรรมชาติดีครับ
ครับ เฮ้ย
น้องแทนคุณแทนคุณส่งเข้ามา
เออโอเค ได้ขอบคุณมากครับผม
เพลงพี่ไอซ์เพราะแล้วก็สนุกมากๆค่ะติดตามพี่ไอซ์มาตลอดและจะติดตามตลอดไปค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณสุด
เคยเจอพี่ไอซ์น่ารักและเป็นกันเองมากๆค่ะชอบทุกเพลงของพี่ไอซ์เลย รักพี่ไอซ์ที่น่ารักร้องเพลงเพราะเต้นเก่งและรักครอบครัวอื
ๆใช่พี่รักครอบครัวมาก
มฮะ
ครับผมใช่ใช่ใช่ผมทำท่าตามครับผม
รักครอบครัวมาก นะ นี่คือแบบกำลังใจแน่ที่ส่งมานะครับผมในวันนี้เลยนะฮะอ่าก็
ครับพี่เอก ครับผม
สิบปี
สิบปีครับพี่เอก
เชื่อแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวจะมียี่สิบปี
ครับ สิบสี่ปี
สามสิบปี
ครับ
นะ
ต้อง
เออไอเอานิดนึงนิดนึงไหนๆสิบปีสิบสี่ปี
ยังไม่เป็นนักร้องเลยเห็นอยู่ ใช่
นิดนึงนะครับ
ครับ
ไอซ์เนี่ยก็คือเป็นรุ่นน้องที่มสวศิลปกรรมเหมือนกัน
ใช่
มีสิ่งหนึ่งที่อยากถามไอซ์มานานแล้ว
<laughs> รู้จะขออะไรไม่ได้
ชื่อ present คืออะไร
ครับ
ชื่อ present ที่ศิลปกรรมมสวในทำมันทำให้ทุกคนดูเลยทุกคนอ้ยากดู
ไม่ได้ ไม่ได เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าชื่อ present คืออะไรชื่อ present คือเหมือนแบบเป็นชื่อประจำตัวแล้วก็ต้องทำท่าเพื่อ present ท่านั้น
นั่นแหละ
ถ้าพี่เอกทำไงทำ
ของพี่ on air ได้ของไอ on air
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
ไว้ไปหลังไมค์กันแล้วนะ
ได้ได้
อยากรู้อยากรู้
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวให้ไอซ์ฝากทิ้งท้ายสุดท้ายจริงๆกับทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม ได้ครับ
ถึงสิบปีของเราแล้วอ่าแล้วก็อยากจะฝากอะไรนะ
ครับผม ก็ฝากด้วยครับ album นี้ครับ Limited Edition อันนี้นะครับหรือว่าตัว
ครับ
รวมฮิตเพลงของ ไอซ์ นี้นะครับในโอกาสครบรอบสิบปีคือแบบ ไม่รู้สิตกใจเหมือนกันว่าเอออยู่อยู่มาได้ถึงสิบปีแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ
อืม ครับ
ก็อยากจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันนะครับอยากให้ได้เป็นเจ้าของอยากให้ได้เอาเพลงไปฟังกันอย่างน้อยๆก็เป็นการแบบ
เนาะ อืม
remind ถึง
ใช่
ช่วงนั้นทำอะไรอยู่นะอะไรอยู่อย่างเงี้ยกับเพลงที่แบบทำอะไรเงี้ย
ตอนนั้นแฟนเพิ่งจีบอะไรเงี้ย
มีน้องบางคนบอกเออแบบคนมันรักตอนนั้นหนูอยู่แบบมสามแบบตอนนี้แบบหนูทำอะไรเออหนูมีลูกแล้วค่ะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
ตอนนี้แบบลูกโตแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ใช่อะไรเงี้ยก็เก็บเป็นความประทับใจกันแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันมาตลอดครับผม
นะครับ อืมแล้วจะติดตาม
ครับผม
Fan Page Instagram อะไรได้ยังไงบ้างครับผม
ใช่ ตะกี้บอกไฮไฟไป <laughs> ยังมีนะแต่ว่าถ้าไม่เล่นแล้วก็ไม่เป็นไร Facebook ดีกว่า slash ice ศรัณยู
ยังมีคนเล่นจริงเหรอ
ใช่น้องบางคนบอกตามพี่ไอซ์ Facebook หาไม่เจอเพราะว่า
ไปตามในไฮไฟ
น้องแบบไฮแบบ facebook dot com slash แต่ละ i แล้วก็ออ่างโอ้น้องหาไม่เจอ
<laughs> นี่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  เลย facebook dot com slash
I C E S A R U N Y U ใช่
ice
ก็ข้างในก็อัปเดตมีแต่แบบของกินที่เที่ยวที่ไปอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่จริงๆพี่นิ่มบอกใช่
<laughs> ไม่ใช่ไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงเพลงด้วย ใช่ด้วย
จริงๆแล้วก็
อ๋อว่าไปกินอะไรยังไงมา
Instagram ก็ตามได้
ครับ
ไอซ์ ศรัณยู
ครับ
ใช่ก็เออเจมส์จิรายุบอกว่าเออถ้าแบบเออ
คุณชายเหรอคุณชาย
แบบรักเจมส์จิรายุก็ให้ซื้อ album ไอซ์ ศรัณยูด้วยเออคือไม่รู้จักกับเขาแต่เห็นเขาดังมากก็เลยขอโปรโมทด้วย <laughs> ใช่ ใช่เยี่ยมปะเยี่ยมปะ
เอ้ยดูดูไปก็แบบคล้ายๆเหมือนกันนะใส่แว่นอะไรอย่างนี้นะ
เออเคยเออมีอยู่ช่วงณเดชน์ดังก็บอกแฟนคลับณเดชน์ทุกคนเลยบอกเออณเดชน์บอกรักณเดชน์ซื้อ
เอาเป็นว่าช่วงไหนดังก็เป็นเหมือนหมดเหมือน
album พี่ด้วยเออใช่
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกันหมดอ่ะ
ใช่ ใช่ช่วงนี้เจมส์ดังเออเจมส์บอกเออถ้าแบบรักเจมส์ซื้อ album พี่ไอด้วยเออ
อ๋อ โกติโกติดัง
ก็เออพี่โก้บอกซื้อ album พี่ไอด้วย
โอเควันนี้ขอบคุณไอซ์จริงๆนะครับผมเจอเจอกันอีกแน่นอนนะฮะเดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่เราได้มาพูดคุยกันอีกนะครับขอบคุณนะคร
ครับผม ได้ครับ ได้ ครับพี่เอกครับผมขอบคุณมากครับพี่เอกครับขอบคุณครับพี่ครับ
ับไอซ์ศรัณยู ไปชมมิวสิกวิดีโอกันก่อนนะครับและอย่าลืมนะครับ เอส เอ็ม เอส ยังส่งมาได้อยู่นะ
ได้เลย
นาฬิกาสองเรือนรออยู่นะครับจาก Swatch มูลค่าเรือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับคนมันรักไอซ์จุดจุดจุดนั่นเองตอนนี้ไปชมงานจากโตศักดิ์สิทธิ์นะครับกับเพลงกักนั่นเองครับขอบคุณน้องไอซ์ ศรัณยูครับผม
ต้องเสริมเติมลงกันใหม่